ผู้หญิงมีเซนส์จริงไหมนะครับ และทำไมเวลาผู้ชายโกหก ผู้หญิงมักจะจับได้ ในหนังสืออ่านใจคนเหลี่ยมจัดด้วยจิตวิทยาแห่งการสังเกตเนี่ยเขาก็ได้ให้คำตอบผมเอาไว้แล้วครับคำอธิบายโดยสรุปเลยเนี่ยก็คือภาษากายของเราเนี่ยแหละครับเป็นตัวบอกนะครับว่าเราเนี่ยกำลังโกหกอยู่ หลักการสังเกตแบบกว้างๆเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครกำลังรู้สึกสบายใจ รู้สึกผ่อนคลายอยู่เนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็จะแผ่ขยายไปกว้างมากเลย แขนเขาอาจจะวางพิงพนักนะครับสบายๆขาเขาอาจจะยืดเหยียดเต็มที่เลย แต่กลับกันครับถ้าเกิดว่าใครรู้สึกเครียด รู้สึกกลัว รู้สึกกังวลเนี่ยตัวก็จะหดลีบเล็กที่สุดเลยครับเขาจะพยายามใช้พื้นที่ให้น้อยที่สุดนะครับจะเก็บแขนจะแบบนั่งเกร็งหรืออาจจะมีพฤติกรรมแบบเอามือลูบคอนะครับเกาจมูกบ่อยๆ ยุกยิกไปมา ทีนี้เวลาเราถามอะไรอีกฝ่ายนะครับแล้วพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาสีหน้าน้ำเสียงเขาเนี่ยมันดันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเราจะเริ่มสงสัยทันทีเลยครับว่าเฮ้ยเนี่ยกำลังโกหกอยู่หรือเปล่า ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับคิดว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ช่างสังเกตมากกว่าผู้ชายนะครับก็เลยมักจะเห็นสัญญาณผิดปกติต่างๆ ที่ผู้ชายแสดงออกมามากกว่าที่ผู้ชายจะสังเกตเห็นในตัวผู้หญิง แล้วผู้หญิงก็อาจจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าฉันมีเซนส์ครับจริงๆในหนังสือเนี่ยยังอธิบายเหตุผลนะครับปัจจัยต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับมันไม่ได้หมายความว่าคนที่มีพฤติกรรมเหมือนกับที่กล่าวไปจะโกหกทุกคนนะทีนี้มาชวนตั้งคำถามกันต่อไปครับว่าทำไมต้องโกหกด้วยล่ะผู้เขียนก็บอกนะครับว่าพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วย 2 เหตุผลหลักๆครับคือแสวงหาความพึงพอใจ และหลีกหนีความเจ็บปวด หลายคนที่นอกใจแอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้เนี่ยก็คือแสวงหาความพึงพอใจอะแหละแต่พอโดนแฟนถามปุ๊บว่าเฮ้ยไปไหนมาเฮ้ยอันนี้ใคร หลายคนก็จะเริ่มโกหกหรือไม่ก็ปฏิเสธไปดื้อๆเลยครับว่าเฮ้ยไม่มีอะไรแบบใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่อยากทำให้ตัวเขาดูน่าอายนะครับหรือดูเป็นคนไม่ดี ซึ่งก็คือความเจ็บปวดนั่นเอง จริง ๆ แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้มุ่งไปที่การจับโกหกแฟนนะแต่เขาสอนวิธีสังเกตนะครับสอนวิธีอ่านสถานการณ์สอนวิธีเข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าเราคนเป็นหัวหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่านสถานการณ์ออกนะครับรู้ว่าลูกน้องที่ประชุมอยู่ด้วยเนี่ยกำลังเครียดมากกำลังรู้สึกกังวลมากเนี่ยก็อาจจะพูดอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขสถานการณ์ได้ หรืออาจจะรู้ปัญหาบางอย่างที่ลูกน้องไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ ตั้งแต่แรกได้นะครับหากพ่อแม่ที่มีลูกวัยประถมแล้วดูออกนะครับว่าเฮ้ยลูกกำลังรู้สึกกังวลที่ต้องไปโรงเรียนเนี่ยเราอาจจะปกป้องเขาจากการถูกบูลลี่ที่โรงเรียนได้เลยนะครับดังนั้นหากใครอยากอ่านคนอื่นเก่งนะครับอยากเข้าใจสถานการณ์รอบข้างได้อย่างรวดเร็ว โดยที่อีกฝ่ายไม่ต้องพูดออกมาด้วยซ้ำเนี่ยผมว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่คุณควรจะมีติดตัวไว้เลยครับ